ขับตามไม่ทันนะ
ไป ไปลูกไป
จะได้เห็นมุมนี้หน่อย
ช้าๆหน่อยลูกช้าๆหน่อย
เกช้าๆก่อนให้คุณแม่กลับตามไม่ทันก่อนเพราะกำลังถ่ายคุณแม่อยู่
ช้าๆหน่อย
ไป ความเร็วประมาณนี้แหละ
ไปเรื่อยๆเออไปเรื่อยๆลูก
ความเร็วประมาณนี้แหละ
ยอดจริงๆเลย เขายายเที่ยง
โอ้มันขึ้นสูงนี่มันได้หนาวอย่างนี้เอง
อืมโอ้ยหน้าหนาวจะขึ้นมาไม่ได้แล้วมันจะหนาวจัด
อืม โอ้ยถ้ามาวันหยุดไม่ได้มาเราเงี้ย
มันเอาน้ำตรงไหนไปปั่นนะ
เขา
ไฟตรงไหน
ดูดขึ้นมาดูดขึ้นมาเก็บแล้วก็ปล่อย
ปล่อยลงไป
อ่า
ปล่อยเป็นปั่นไอ้ที่ดูดขึ้นมาก็ดูดเนาะ
อ่า นี่ครับเราอยู่บนเขายายเที่ยงนะเนี่ยอันนี้ก็ที่เก็บน้ำ เนี่ยเดี๋ยวก็จะปล่อยลงไปข้างล่าง ผลิตไฟฟ้าแล้วก็จะมี กังหันลมอีกผลิตไฟฟ้าอีก
ไอ้ตรงนั้นเป็นมอเตอร์อ่ะ
ใช่นั่นแหละ
โอ้ใช้ ใช้ลมพัดใช่ไหม
ใช้ลม
ความเร็วแค่นี้มันจะไฟมันจะ
<laughs> เขาก็คงต้องรอให้มันแบบว่าช่วงแรงลมแรงเยอะๆแหละ
อืม มันทำไมไม่ทำใบใหญ่ๆมันจะได้พัดเร็ว
กลัวว่าพอลมแรงมันก็จะเร็วขึ้นไป
ๆอืม